Tertre et Patrick.
Après la mort de mes deux enfants, je cherchais à composer une danse. Mais je ne trouvais plus le courage de faire le moindre geste.
Chaque geste a une signification. Donc j'ai besoin que pour toi, cette histoire, ce récit, tu te le racontes, il existe. Il faut que tu plonges dans cette histoire.
Je sens la tiédeur de mon propre corps. Je vais y arriver. Et je réalise que depuis la mort de mes enfants, ces mains ont été marquées à jamais par la tristesse. Comme j'aurais aimé que cet horrible accident fût transformé en beauté.
หนังมันเล่าผ่าน ตัวละคร 3 ตัว 3 chapter หลักๆนะคะแล้วก็ในตัวละครในแต่ละ chapter เนี้ยก็เหมือนกับ มีทั้งเรื่องของการพยายามจะฝึกซ้อมท่าเต้นการศึกษาท่าเต้น แล้วก็การได้เป็น audience ผู้ดูท่าเต้นของอิซาดอร่าดันแคนนะคะทั้ง3 part นะคะเราก็น่าจะเห็นว่าจริงๆหนังเองพยายามจะทำให้เห็นประสบการณ์3แบบ ของผู้หญิง3คน3ร่าง3 body เนี่ยนะคะที่มันมีลักษณะของประสบการณ์ซึ่งต่างกันอย่างคนแรกเนี่ยเขาก็มีลักษณะของความเชี่ยวชาญทางด้านศิลปะแบบบัลเล่ต์อยู่แล้วเป็นนักออกแบบท่าเต้นหรืออะไรเงี้ยนะคะก็จะเห็นว่าเขาก็มีวิธีการในการเรียนรู้แบบหนึ่งในขณะที่ มานองที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยก็มีวิธีการในการเรียนรู้ท่าเต้นแบบของตัวเองถ้าจะได้ดูใน chapter ที่2ก็จะเห็นนะคะว่าเขาสุดท้ายมานองเองก็พยายามจะสร้างท่าทางของตัวเองขึ้นมาเนี่ยนะคะในขณะที่ที่3เนี่ยก็เหมือนมันเล่าผ่าน movement ของคนทั่วไปที่ผู้กำกับเองอาจจะมองว่านี่คือรูปแบบของศิลปะแบบหนึ่งเหมือนกันที่ผ่านวิถีชีวิตประจำวัน พอไปดูบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับอะค่ะ เขาก็บอกว่าเขาใช้เฟรมที่มันเป็น 1.33 ต่อ 1 ซึ่งมันเป็นเฟรมแนวตั้งอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เนี่ยรูปแบบของการใช้อัตราส่วนในการให้ภาพแบบนี้เขาอธิบายว่ามันเป็น วิธีการในการที่ทำให้เห็นอารมณ์ใบหน้า คือมันเหมาะกับการแสดงออกถึงอารมณ์ของคนตัวละครในหนังของเขาอย่างมาก ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเอาเข้าจริงๆมันเน้นเรื่องอารมณ์มากๆที่มันถ่ายทอดค่อยๆถ่ายทอดออกมาค่ะ ตัวผู้กำกับเองก็เลยใช้ไอ้ลักษณะของเฟรมแบบนี้นะคะในการสื่อสาร อิซาดอร่าเนี่ยสร้างตัว รูปแบบการเต้นแบบใหม่ออกมาแบบบัลเล่ต์แบบใหม่ออกมานะคะอันนี้น่าจะเป็นพื้นหลังของ background ของอิซาดอร่าที่อาจจะทำความเข้าใจกับไอ้ตัวหนังที่มันพยายามเล่าผ่านด้วยนะคะแล้วก็ ปมชีวิตของอิซาดอร่าที่สำคัญคือลูกตาย ทีนี้พอลูกตายเนี่ยเขาก็สร้างไอ้ chapter โครงสร้างของการ เต้นเนี่ยนะคะที่ชื่อ Mother Dance เนี่ยขึ้นมาแล้วก็ จะสังเกตเห็นในหนังว่าท่าเต้นของเขาเนี่ย มันจะเป็นท่าที่เหมือนกับกำลังโอบกอด ลูกน้อยหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะที่มันเกี่ยวข้องกับความเป็นแม่แล้วก็ความเป็นลูกอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าให้ทำความเข้าใจทัศนะของตัวเองก็คือรู้สึกว่าจริงๆแล้ว ไอ้ท่าเต้นอันนี้ที่อิซาดอร่าสร้างขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับ มันเป็นการพยายามจะเยียวยาตัวเองจากปมบางอย่าง ความเศร้าเสียใจบางอย่างเหมือนกัน ก็เป็นวิธีการในการบำบัด รูปแบบหนึ่งของอิซาดอร่าผ่านศิลปะนะคะ จริงๆแล้วพื้นฐานทางอารมณ์เนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ทั้งในแง่ทฤษฎีทางจิตวิทยาที่หลายคนก็ทราบอยู่แล้ว แต่ในแง่ของมนุษยวิทยาเองเนี่ยมันก็มีวิธีในการอธิบายอารมณ์ว่ามนุษย์เนี่ยจัดการกับอารมณ์ยังไง หรือแม้แต่การเกิดขึ้นของอารมณ์อย่างเงี้ยค่ะมันเกิดขึ้นภายใต้บริบททางสังคมวัฒนธรรมยังไง ก็ มันก็เป็นไอ้ลักษณะของการพยายามจะชวนมองอารมณ์ในมิติทางสังคมวัฒนธรรมค่ะเพราะว่าอารมณ์เองเนี่ยบางครั้งเนี่ย เราคิดว่ามันเกิดขึ้นจากข้างในใช่ไหมคะเกิดขึ้นจากสิ่งที่เป็นปัจเจกมากๆแต่ในความเป็นจริงแล้วอารมณ์เองเนี่ยสังคมวัฒนธรรมก็มีส่วนในการกำกับมันอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นในช่วงยุคหนึ่งที่ อารมณ์เรื่องความละอายใจมันเกิดขึ้นเพราะว่าต้องการสร้างให้สังคมวัฒนธรรมมันมีความเป็นอารยธรรมก็สร้างไอ concept กำกับอารมณ์แบบที่เป็นเรื่องของความละอายใจขึ้นมามันก็พยายามจะทำให้มนุษย์เนี่ยมีความละอายใจเพื่อที่จะอยู่ภายใต้กำกับของสังคมวัฒนธรรมอารมณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทั้งอารมณ์เศร้าโศกเสียใจอารมณ์โกรธอารมณ์มีความสุขหรืออะไรเงี้ยค่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องปัจเจกแต่ว่ามันเป็นเรื่องสังคมวัฒนธรรมที่มันทำหน้าที่กำกับ ความหมายบางอย่าง